สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เดี๋ยวมานะครับ รื้อฟื้นนะครับ ชงกาแฟกินเองดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าวันนี้อยู่ที่ร้านครูเจี๊ยบกาแฟสดนะครับ เขาก็ไม่ได้เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มีภารกิจบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมารื้อนะครับ จะมาค้นดูว่าอุปกรณ์อะไรที่เราสามารถชงกาแฟกินเองได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องใช้เครื่องปั่นหรือว่าเครื่องบดใดๆนะครับ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์นี่เลยเคล็ดลับ นี่ไงครับ อุปกรณ์ที่ผมพูดถึงก็คือถุงชงชากาแฟโบราณนะครับ นี่ เดี๋ยวอ่านดูก่อนนะฮะเขาบอกว่า กรองกากใบใบชากาแฟโบราณแนะนำควรเปลี่ยนผ้ากรองให้ขาวสะอาดเพื่อรสชาติที่ดีขึ้นของใบชากาแฟโบราณ ยี่สิบห้า บาท โอ้โห อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ หรือว่าร้านที่ขายอุปกรณ์ชงกาแฟทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะฮะ ฉีกกันสดๆเลยนะฮะ นี่ไงครับ นี่อุปกรณ์ชงกาแฟ นี่แหละเราจะมาชงกาแฟสดๆกันนะครับ กาแฟสดๆนะฮะ กาแฟสดๆ สดยังไงไปดูเลย อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถุงกรอง เดี๋ยวถุงกรองนี่เราจะ ลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ ฟิวฟิวฟิว อาวุธลับ <coughs> น้ำร้อนก่อน เสียบน้ำร้อนก่อน นี่การน้ำร้อน ตอนที่ไปอบรม ของรัฐบาลให้มานะครับ ขอบคุณ เสียบปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่ง ร้อนดีมาก หุงต้มนึ่งย่าง โอ้โห ทอดครบชุดเลย ตัวนี้อยู่ ร้อนแน่ ช่วงที่ร้อนน้ำร้อน จิบน้ำเย็นๆกัน น้ำเปล่าเพื่อสุขภาพ มา อันดับแรกเรามันจะมาลวก ลวกผ้าก่อน มันเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวนะฮะ ลงทุน ยี่สิบห้า บาท ใช้ให้สะอาดหน่อย นี่คือการลวก ลวก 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 วันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝีมือและก็เป็นความสุขเป็นความภูมิใจที่มีโอกาสได้ชงกาแฟเองนะครับ อย่างน้อยๆมันก็ต่อยอดที่จะทำมาหากินหรือว่าทำอาชีพตัวเองในอนาคตได้นะครับ วันนี้ผมก็ตวงด้วยช้อนนะฮะ สักสองช้อนนะครับ ช้อนตวงนะฮะ แล้วก็เทลงไปที่ ถุง ถุงกรองนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนเนี่ยเทคนิคอย่างหนึ่งนะบอกคุณผู้ฟังว่าเวลาเทน้ำร้อนเนี่ยนะครับค่อยๆรินลงไปนะครับอย่ากระแทกมากๆนะครับเดี๋ยว ละอองหรือว่า กาแฟมันจะตกตะกอนนะครับ อืม อย่าลืมปิดฝาแน่นด้วยนะครับกาแฟที่เรา ใช้เสร็จแล้วนี่แหละครับค่อยๆริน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 ลงไปนะครับมันเป็นศิลปะมันเป็นความสุขนะฮะมันเป็นความตั้งใจนะครับแล้วก็อย่าไปคนนะครับอย่าไปใช้ ที่คีบน้ำแข็งช้อนหรือวัตถุอะไรก็แล้วแต่ไปคนนะครับบางคนก็อยากจะให้มัน ละลายเร็วนะครับหรือว่าให้มันไหลตามความ ชอบใจเรานะครับ บอกว่าอย่าเลยนะครับอย่าคนนะครับปล่อยให้มันไหลรินไปแบบนี้นะครับ ความสดของกาแฟก็จะเข้มข้นนะฮะ ถ้าเราอยากจะใส่น้ำตาลเนี่ยก็บอกว่าหนึ่งช้อนก็ได้นะครับหวานน้อยหวานปกติสองนะครับ หวานมากสามนะครับแล้วก็ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าของแต่ละคนนะครับวันนี้ผมจะใช้แค่หนึ่งช้อนนะฮะ บอกแล้วว่าสุดยอดจริงๆครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมได้ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะ มาตวงกันนิดหนึ่งว่า ประมาณสองในสามของ แก้วตวงนะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้า มิลแต่ละคนก็ใช้แก้วแตกต่างกันไปนะครับ ผมแนะนำให้ใช้แก้วขนาดยี่สิบสองออนซ์นะจ๊ะนะครับจะได้ปริมาณ แก้วที่สวยงามที่สุดนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้ผมจะใช้แก้วพิเศษส่วนตัวนะครับก็เลยอาจจะ ใหญ่ยาวไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็ชอบแล้วล่ะครับตั้งใจตั้งใจจะกินแบบนี้นะครับ สมาชิกหรือว่า ท่านใดที่อยากจะทดลองใช้ทดลองดูก็ ลองทำดูนะครับ เราลงทุนแค่ยี่สิบห้าบาทซื้อถุงกรองมานะครับซื้อถุงกรองมาแล้วก็กาแฟเรามีอยู่แล้วอุปกรณ์เรามีอยู่แล้วเราชงกินได้เลยนะครับ ต่อไปถ้าเราอยาก หวานน้อยใช้น้ำตาลแค่ ช้อนเดียวนะครับ มา มาดูกัน ว่า จะน่ากินหรือไม่อย่างไร รสชาติ อืมอเมริกาโน่สุดยอด แจ๋ว วันนี้ได้กินกาแฟแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟจ้า เอาฟ้าไปไหนทีนี้วันนี้
ไม่เหมาะสมเลย
จบสวย เป็นอย่างไรครับ สูตรกาแฟ อเมริกาโน่ทำเองกินเองนะครับ วันนี้ผมก็ ทำกินที่บ้านและมีความสุขนะครับ ปกติไปซื้อก็แก้วอย่างน้อย สี่สิบ บาทนะครับ เราทำเองลงทุนซื้อถุงกรองมา ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็กาแฟซื้อถุงเดียวก็ใช้ได้นานนะครับ อุปกรณ์อื่นๆก็ซื้อแล้วก็ใช้ได้นานเช่นเดียวกันนะครับ รับรองว่าคุณจะเป็นคนที่รักกาแฟ รักการชงการดื่มของตนเองด้วยฝีมือตนเองนะครับ ต่อไปนี้ร้านที่คุณเห็น ร้านที่คุณเคยซื้อแม่ค้าก็จะถามว่าทำไมหายหน้าไปนานนะครับ นี่คือเสน่ห์การชงกาแฟ
อุตะแอบหลุดจุ
ที่ เราทำกินเองได้สำหรับคนคอกาแฟจริงๆนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บอกเล่าก้าวไปดูกับช่องอาจารย์พิมพ์นะครับ ไปมาหาเจอมีความสุขกันทุกวันที่นี่ สุดยอดเลย